สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารัก การทำ time stamp แล้วก็การกดแชร์นะคะ ขอบคุณจริงๆมากๆจากใจ อยากให้ไพ่ยิปซีเป็น guideline นะคะ แล้วก็เป็นคำตอบภายในใจว่าเรื่องราวนั้นไปต่อได้หรือไม่ได้ รับไว้เป็นพลังงานที่ดีนะคะทุกคน วันนี้มากับเช้าฝนตก ตกทั้งคืน แล้วก็ตกยันเช้าเลยนะคะ ไม่รู้ว่าที่ไหนฝนตกแล้วก็อากาศดีบ้างนะ topic ของเราวันนี้เราจะมาเล่นนาทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สามภาพให้เลือกโฟกัสที่ภาพ ภาพที่หนึ่งนะคะ forgiveness ภาพที่สอง new beginnings ภาพที่สาม self love love yourself นะคะ ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ดึงดูดที่กองใดเลือกกองนั้นเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานาทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เรามาส่อง energy เขาดีกว่า ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ สี่ไม้เท้า <laughs> เขารู้สึกมีความสุข เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รักกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณแล้วนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆเลย คนกองที่หนึ่ง เขาคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุข แล้วก็ช่วงเวลาที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ อยากที่จะกระเถิบความสัมพันธ์นั้น คนธาตุลมก็ได้ค่ะ อัศวินดาบนะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ อยากฝ่าฟันอุปสรรค ไม่รู้ว่าอุปสรรคนั้นจะคืออะไรนะคะ แต่ว่าจะลุยแล้วก็จะฝ่าฟันให้ได้ จะไปให้ได้ จะมุ่งหน้าไปให้ได้ คุณอาจจะได้รับแมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความ มันเป็นลมนะคะ เหมือนกับเป็นอะไรที่พัดมาอย่างรวดเร็วมากๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าได้พูดคุยกันแล้ว เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะพูดคุยแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากกระเถิบสถานะความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ อืม energy สวยมากๆเลยนะคะ สองไม้เท้าคนทางไกลก็ได้ค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เขามองเป้าหมายเขาอยู่เห็นไหมคะ เป้าหมายเขาคือการแต่งงาน นะคะ เขาก็มองแล้วเขาก็จดจ่ออยู่ทุกวัน ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหน ถึงแม้เขาจะต้อง มีความอดทนมากแค่ไหน เขาก็ยังไม่ละความพยายามนะคะ ตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจมองไปยังอนาคต มองไปยังจุดหมายนะคะ สิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้น เขามุ่งมั่นและเขาตั้งใจมากๆเลย แม้จะมีอุปสรรคอะไรนะคะ เป็นดั่งลมพายุที่พัดพากระหน่ำนะคะ กับอุปสรรคไม่ยอมแพ้เลยทีเดียวนะคะ จะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ Temperance เขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ การปรับในเรื่องของความรู้สึกของกันและกัน เพราะที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้มีความไม่เข้าใจกัน และก็อยากที่จะพูดคุยแล้วก็ปรับในเรื่องของความเข้าใจกันกับคุณนะคะ มันเป็นการทิ้งระยะห่างถอยออกไปกันคนละก้าวนะคะ ก่อนหน้านี้ทำให้เขารู้สึกว่า เขาคิดถึงยังไงเขาก็รู้สึกเกี่ยวกับคุณแบบไปในทางที่คู่รัก แล้วก็อยากเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคต ที่จะถึงนะคะ หนึ่งเหรียญ เพราะอะไรเขาอยากปรับความเข้าใจ อยากพูดคุยนะคะ อยากปรับความเข้าใจ แล้วก็อยากขอโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยาก offer ให้คุณนะคะ ของขวัญหรือว่าอะไรก็ตามแต่ คุณอาจจะมีโชคนะคะ ดีจากเขาก็ได้ หรือได้รับโชคจากที่อื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นคนกองที่หนึ่ง Energy ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ นาทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาอยากกระเถิบความสัมพันธ์แบบคู่รัก อยากแต่งงาน อยากติดต่อสื่อสารพูดคุย คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหัน สองไม้เท้าคนที่เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้ เขามองไปยังเป้าหมายแล้วก็มองอนาคตทุกวัน อยากปรับในเรื่องของความรู้สึกความเข้าใจกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีการทิ้งระยะห่าง ถอยกันไปคนละก้าวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากขอโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ เป็นการ offer ของขวัญ ความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เขาอยากมาดูแล take care คุณนะคะ การให้โอกาส การขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้ไหม คิดถึงเธอเหลือเกินนะคะ อยากเดินหน้าไปสู่ ความสัมพันธ์แบบ คู่รักแล้วนะคะ The World มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เขารอคอยการเปลี่ยนแปลงอยู่ การเดินทาง นะคะ การ move การโยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่าง และมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงก็ได้ แล้วก็ทำงานออนไลน์ก็ได้ คุณกับเขาอาจจะติดต่อกันออนไลน์ หรือถ้ายังไม่เจออาจจะ รอคอยการมาเจอกันก็ได้นะคะ ติดต่อออนไลน์ก่อน แล้วก็รอคอยกันมาเจอกัน ข้ามประเทศกันได้มาเดทกัน เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะว่าอาจจะเขาใช่สแกมเมอร์หรือเปล่า เขาเป็นตัวตนจริงๆหรือเปล่านะคะ ไพ่สวยงามมากจริงๆ การขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ และมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอนาคตไปในทางที่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น energy พลังงานของไพ่กองที่ หนึ่ง perfect มากค่ะ สามดาบ ความรู้สึกเสียใจนะคะ เสียใจมากๆ วิตกกังวลนะคะ คุณอาจจะไม่รับรักเขาก็ได้ คุณอาจจะไม่ ขออีกหนึ่งใบขยายสามดาบ อืม คุณเป็นราชินีดาบค่ะ เป็นธาตุลม หรือว่าเขาลมก็ได้นะ เขาเขาวิตกกังวล เขากลัว เขาเสียใจ กลัวว่าคุณตัดจากเขาไปแล้ว กลัวว่าคุณไม่รับโอกาสนั้นจากเขา กลัวว่าคุณไม่ให้โอกาสจากเขาจริงๆ เพราะว่าคุณเป็นราชินีดาบ ผู้ซึ่งมีความมีเสน่ห์ มีความสวยน่ารักเซ็กซี่ มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยว คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นความที่คุณเก่ง คุณน่ารัก คุณเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเนี่ย มันทำให้เขารู้สึก วิตกกังวลแล้วก็เสียใจ แถมยังมีอุปสรรคในเรื่องของการ ทางไกลด้วย มันทำให้เขารู้สึกว่า นะคะ เสียใจ <laughs> วิตกกังวลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลัวเหมือนกันว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา forgiveness นี่คือ Oracle Card อยากจะบอกคุณ เขาอยากจะสื่อว่าให้อภัยเขาได้ไหมนะคะ ให้อภัยเขาได้ไหม เพราะว่ายังไงเขาก็อยากไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งที่ผ่านมา ปลดปล่อยความรู้สึกแล้วก็เรียนรู้ให้โอกาสเขาได้หรือเปล่านะคะ ประมาณนั้น เราก็ถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็ให้โอกาสก็ให้อภัยนะคะ จบลงได้ดี แล้วก็มีความสุขที่ดีซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เช้าวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบสำเร็จความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ นาทีนี้เขา รู้สึกกับคุณ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ นาทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ สองด้วยค่ะ <laughs> ไพ่จะออกมาเองนะคะ King of Wands ตัวตนของเขาเป็นธาตุไฟค่ะนะคะ คนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นตรงๆชัดเจนรักความยุติธรรม แล้วก็ทำงานเก่ง มีความอีโก้ มีความพราว บ้างานมากๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ มีทัศนคติไกล มีความเป็นผู้นำ ทำอะไรชอบแบบ มีการวางแผนเสมอ คนคิดเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ดุ นะคะ นิ่งๆดุๆเหมือนกันนะ มีความจริงจัง เป็นคนที่ อดทนมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ The Sun นะคะ The Sun การเริ่มต้นเขาน่าจะมีความเคลื่อนไหวหรือว่าการเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วล่ะที่เขาต้องการที่จะทำนะคะ มาดูซิว่าคืออะไร การเริ่มต้นกระทันหัน The Tower คุณอาจจะได้รับการเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เรามาดูอีก สิบเหรียญ คนคนนี้เป็นระดับผู้บริหารระดับผู้นำได้ค่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ เขาอยากจะมา support ดูแลคุณนะ เพราะว่า เขาเป็นสิบเหรียญแล้วอะค่ะ สิ่งที่เขาต้องการ ตอนนี้เขาเฝ้ามองและเฝ้าดูคุณอยู่ สิบเหรียญ เดี๋ยวเรามาขยายความกัน The Chariot เขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ คนที่เป็นต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา เขาจะมุ่งหน้ามาจีบคุณ เขาจะมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ไม่ว่าตอนนี้โลกมันจะไม่ยังไม่โอเคหรือว่าอะไร เขาก็ยังอดทนอดใจรอเพื่อที่จะได้มาเจอกับคุณ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ และคุณอาจจะได้รับ สาร ความสัมพันธ์หรือว่า ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆนะคะ เหมือนกับเป็นความรู้สึกที่เขารอคอยเขาตั้งใจมานานแสนนานแล้ว และเขาก็อยากที่จะทำสิ่งนั้นให้ได้ เขามองเห็นความมั่นคง มั่นมั่งคั่งใน เรื่องของอนาคตและเขาอยากที่จะมา support ดูแลคุณอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเขาเขาจะจีบคุณเขาชอบคุณมากๆเลย เจ็ดถ้วยเขาคิดถึงเรื่องราวของคุณนะคะการจินตนาการการมโนการหาวิธีที่จะเข้าหาคุณการหาวิธีที่จะจีบคุณพูดคุยกับคุณหรือว่าจะทำอะไรวิธีการต่างๆนั้นเขาเป็นคนคิดและเขาก็เป็นคนคิดหนักด้วยคิดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ ไม่รู้ว่าระหว่างคุณกับเขามีเรื่องอะไรที่ยังไม่เข้าใจกันหรือเปล่าหรือมีเรื่องอะไรที่ยังคงค้างคาในใจ เขาดูคุณอยู่เขาอยู่ไกลๆเพื่อคิดถึงแล้วก็ส่องหาคุณการเริ่มต้นในความสัมพันธ์เขาอยากเริ่มต้นใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะคะเดินหน้ามุ่งหน้าต่อความสัมพันธ์การได้ มาหาคุณหรือว่ามาเจอคุณอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวการคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทางเลือกของเขาการตัดสินใจของเขาตอนนี้เขาคิดแล้วว่าเขาจะทำอะไรนะคะคิดแล้วก็ คิดถึงอนาคตคิดถึงสิ่งต่างๆที่ ที่เขาจะทำ นะคะเพราะฉะนั้น เขาจะทำเขาจะมาหาคุณนะคะ เก้าเหรียญ คุณเป็นเก้าเหรียญ เขาเป็นสิบเหรียญ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เซ็กซี่ น่ารัก แล้วเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง happy กับชีวิตโสดมากๆ คุณอาจจะมี sense หรือว่ามีสัมผัสที่ดีด้วยนะคะ เป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็ดูดีมากๆ อาจจะเป็น look ในส่วนของที่ว่าไม่พร้อมจะมีใครก็ได้ ถ้าคนคนนั้นมาทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็เจ็บปวด คุณสามารถเดินทางไปไหนคนเดียว ทำอะไรคนเดียวได้เลย เพราะฉะนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่งจากเขามานะคะ ตัดจบจากเขามาก็ได้ ทำให้เขาตอนนี้เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วกระทันหันจริงๆ และเขาชอบตัวตนของคุณมากๆ เขาอยากที่จะจีบ แล้วก็เดินหน้าต่อเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากมาเป็นผู้ support ดูแลคุณ ถึงแม้ตอนนี้คุณจะมีเก้าเหรียญอยู่แล้ว แต่คุณขาดหนึ่งเหรียญ คือการได้แต่งงานหรือว่ามีครอบครัวอะไรก็ตามแต่นะคะ เขาเป็นสิบเหรียญ เป็นราชาไม้เท้า ผู้ซึ่งมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่เก่ง ฉลาดมากๆ เขาจะมาดูแล อยากดูแล support คุณค่ะ ตอนนี้เขาอยากจะมุ่งหน้ามาหาคุณ อยากที่จะจีบคุณไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์แบบคู่รัก เพราะฉะนั้นเจ็ดถ้วยมันเป็นอาการของคนที่เขากำลังเลือกแล้วก็ตัดสินใจกับสิ่งที่เขาจะทำวิธีไหนที่เขาจะทำเข้าหาคุณหรือว่าติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของคนกองที่สองนะคะ และไพ่ Oracle Card ก็ออกมาบอกว่านี่คือ new beginnings นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นทุกทุกวินาที เพราะฉะนั้นเรา happy กับแล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากๆ เพราะเราต้องอยู่บนโลกใบนี้กับการเริ่มต้นทุกๆวินาทีจริงๆค่ะ จนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมีความสุขให้มากๆนะคะ ฝากไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมในเช้าวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเลย จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรา นาทีนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามนะคะ King of Pentacles ตัวตนของเขาเป็นคนธาตุดินได้ค่ะ เป็นคนที่เงียบสงบ รักธรรมชาติ รักความมั่นคง มีรักเดียวใจเดียว รักเดียวใจเดียวจริงๆนะคะ รักใครก็รักยาก แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงิน มองความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป นิ่งๆ เงียบๆ แต่มีความมั่นคง แล้วก็ต้องการให้ความสัมพันธ์สามารถสัมผัสแล้วก็จับต้องได้ ไม่มีความมโนเพ้อฝันหรือว่าให้ความฝันมากเกินไปนะคะ เขาชอบอยู่กับความเป็นจริงมากกว่าอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นระดับผู้บริหารระดับผู้นำได้ ซี อี โอ ได้ค่ะ ถึงเขาจะไม่มีทุกอย่างพร้อม แต่เขาสามารถเข้ามาดูแล take care คุณได้นะคะ สี่ดาบนะคะ ความที่เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากๆเลยนะคะ คุณนิ่งใส่เขามากๆ เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมากๆเลย ก้าวไม่เท้า ถึงยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ คนคนนี้ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย เจ็บปวดสาหัสเรื่องรักสามเศร้า หรือว่ายังมีการหย่าร้าง เขาผ่านศึกสงครามมามากมายในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะเจ็บปวดเสียใจ เขาจะไปต่อนะคะ เพราะว่าเขาลุยมาจนก้าวไม่เท้าแล้ว ลุยมาจนก้าวสเต็ปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไปต่อถึงแม้ว่าคุณจะมีความเงียบใส่เขามากแค่ไหนนะคะ ระหว่างคุณกับเขามันจะมีการนิ่งการเงียบอะไรกันก็ตาม เหมือนกับความสัมพันธ์เขา เขาอยากทำให้มันค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มีความชัดเจนนะคะ มั่นคง เขาอยากเจอคุณค่ะ สามถ้วยนะคะ อยากเจอกับคุณ อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนะคะ มีความสุข มีโมเมนต์แห่ง เอ่อ ความมีโรแมนติกด้วยกันนะคะ ได้พูดคุยทานข้าว สามถ้วยคือการได้แต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้มันเป็นความมั่นคงแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มีงานแต่งเกิดขึ้น มีประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ สามไม้เท้า เขาเป็นคนทางไกลได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ ซีเรียสนะคะ เขาเฝ้ารอคอย แล้วก็เฝ้ามองคุณอยู่ทีเดียว ไม่ว่าคุณสองคนจะ keep in touch กัน หรือว่าไม่ค่อยได้คุยกัน หรือว่าคุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง เขาจริงจัง แล้วก็เขาเฝ้ามองการเดินทาง เฝ้ามองโอกาสที่จะมาถึง เฝ้ามองว่าเรือลำนี้เหตุการณ์ต่างๆ มันเมื่อไหร่มันจะจบ หรือว่ามันจะใกล้เข้ามาสักทีนะ โอกาสนั้นนะคะ สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขา รอคอยนะคะ สามเหรียญนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนาก็ได้ เขาอยากปรึกษาหารือแล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ ในเรื่องของอนาคต การที่จะเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ ให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ให้ได้คุยกัน ให้ได้เจอกัน ให้ไปต่อแบบคู่รักมากขึ้นนะคะ ปรึกษาหารือแล้วก็พูดคุยซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับเขา ก่อนหน้านี้อาจจะยังคุยไม่ชัดเจน อาจจะมีคุยเรื่องแผนการแต่งงานกันบ้างหรือเปล่านะคะ สิบถ้วย จริงๆค่ะ ถ้าก่อนอันนี้คุณมีแพลนที่คุณว่าจะได้แต่งงานหรือว่าสร้างครอบครัวกัน ตอนที่รู้จักกันครั้งแรกหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ เขายังคงมุ่งมั่นและจริงจังเรื่องนั้น และถึงแม้จะเป็นความรู้สึกของ ความห่างไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ความรู้สึกของเขายังคงมั่นคงนะคะ ที่จะเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ รอคอยไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะ ที่จะแต่งงาน และก็อยากปรึกษาหารือพูดคุยกับคุณในเรื่องของการสร้างครอบครัว สิบถ้วยนะคะ การสร้างครอบครัวที่อบอุ่น การมีกันและกันในชีวิต อยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตเดินหน้าไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่งงานแล้วก็ต้องเป็นสิบถ้วยใช่ไหม มีครอบครัวที่อบอุ่น เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากแต่งงาน แล้วก็อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณ เขาสามารถ support ดูแลครอบครัว ได้เป็นผู้นำที่ดีได้นะคะ เป็นคนที่มั่นคงมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ มั่นคงทุกอย่าง King of Pentacles ธาตุดินนะคะ และคนทางไกลด้วยอย่างที่บอก ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคนะคะ ก้าวไม่เท้า แค่ไหน เขาก็คงยังไม่ยอมแพ้นะคะ เขาก็จะอดทนสู้ไปต่อ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่เขาอยากสร้างครอบครัว อยากสร้างเป็นแบบคู่รักเดินหน้าไปด้วยกัน Self love love yourself ต่างคนต่างรักตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้ถึงแม้จะอยู่ไกลกันแค่ไหน คิดถึงกันแค่ไหน สิ่งสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือการรักตัวเองก่อน อยู่กับตัวเองให้ได้ อยู่กับความสุขของตัวเองให้ได้ และสิ่งสิ่งนั้นจะเดินทางมาหาคุณในวันที่ใช่เวลาที่ใช่อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ให้พลังงาน พลังกายกับตัวเองในทุกๆวัน เพื่อที่จะก้าวแล้วก็จะผ่านพ้นกับวิกฤต แล้วก็ความคิดลบของตัวเอง ความรู้สึกอะไรที่มันแย่ๆนะคะ ไม่ดีออกมานะคะ ยังไงฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นไกด์ไลน์ที่ดีนะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เช้านี้ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ